แสดงโดยโน้ตสิพนดนายสารคามซึ่งในบ้านโชคดีเดือะซีรีส์ซีซั่นสมนี้โน้ดขอเปลี่ยนบทบาทจากตำรวจมาเป็นนักโทษประหารที่เพิ่งฟื้นจากความตายเพื่อมาหาความจริงในบ้านโชคดีโดยโน้ตได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ถึงการได้กลับมาเล่นบ้านโชคดีเดือะซีรีส์อีกครั้งบอกว่าบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ตอนนี้เราเดินทางมาถึงซีซั่นสแล้วนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเช่าหลังหนึ่งที่มีเสาตกน้ํามันอยู่ในบ้านและก็จะมีผีประจําบ้านและในความสนุกก็จะมีผู้เช่าแวะเวียนเข้ามาซึ่งเรื่องมันจะจบในตัวมันเองในแต่ละตอนก็จะมีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนานานะเช่นตอนหนึ่งเป็นเรื่องของโจรที่ไปพลนทองมาและก็เข้ามาในบ้านแล้วโดนผีหลอกคือบ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านโชคดีเพราะมันจะโชคดีสําหรับคนดีแต่ถ้าคุณเป็นคนไม่ดีบ้านหลังนี้จะร้ายกาจกับคุณที่สุดครับ ในซีซั่นนี้รับบทเป็นอะไรคือซีซั่น1-2เป็นตำรวจแต่มาในซีซั่นนี้ล้างบทใหม่เลยผมเล่นเรื่องเงาบาปรับบทเป็นนักโทษประหารที่บังเอิญฟื้นจากความตายแล้วก็ต้องไปสืบให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเพราะตายกันหมดเลยต้องกลับมาแก้แค้นตามล่าหาความจริงการทำงานในซีซั่นนี้แตกต่างจากสองซีซั่นที่ผ่านมายังไงบ้าง คือสองซีซั่นไปได้สบายๆแต่ซีซั่นนี้แค่ซีนเดียวใช้เวลาไป4ีถึงหชั่วโมงกว่าจะผ่านแต่ละซีนละเอียดยิบผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นการถ่ายหนังเลยคือมาตรฐานการถ่ายทําสูงขึ้นแน่นอนครับถ้าพูดถึงเรื่องความมันความเนี้ยบความดิบความเถื่อนต้องมากขึ้นเพราะว่าบ้านโชคดีแฟนคลับเยอะเราต้องเพิ่มความหลอนขึ้นไปอีกสองซีซั่นที่ผ่านมาเรตติ้งดิบใช่ครับผมไปร้านก๋วยเตี๋ยวคนจำผมได้และเข้ามาทักผมประทับใจมากเลยว่านี่ใช่ที่เล่นบ้านโชคดีใช่ไหม ผมว่าระดับความมันของบ้านโชคดีซีซั่นหนึ่งว่าน่ากลัวแล้วแต่ในซีซั่นสองเป็นความน่ากลัวระดับชุบแป้งทอดมาในซีซั่นสามเป็นความน่ากลัวระดับชุบแป้งทอดชุบไข่แล้วเอามาชุบแป้งทอดอีกทีหนึ่ง ถ้าเทียบกับความดิบความถืน่นความมันรับรองไม่ผิดหวังครับตอนที่ทางทีมงานติดต่อมาว่าให้โน้ตเล่นต่อในซีซั่น3รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นเพราะว่าได้เปลี่ยนบทบาทจากตำรวจมาเป็นนักโทษประหารนักฆ่าอยากเล่นอะไรแบบนี้เพราะว่าได้เล่นแอคชั่นด้วยเรื่องของดราม่าที่รู้สึกสนุกครับพอได้มาสวมบทบาทของนักโทษประหารเป็นยังไงบ้างมันมีซีนที่ต้องเข้าห้องประหารจริงๆครับแล้วก็ต้องฉีดยาประหารชีวิตซึ่งผมก็อยาก เข้าไปสัมผัสบรรยากาศเหมือนกันว่าในนั้นมันเป็นยังไงได้ใ,ใส่ชุดนักโทษได้ตัดผมการทำงานกับทีมงานและพี่รงโรงหินเหล็กไฟหรือนรงสิริสารสุนทรเป็นยังไงบ้าง การทำงานกับทีมงานนี้เราค่อนข้างคุ้นเคยกับทีมงานนี้ผมอยู่กับทางทวินเฟลมกับไทรัสตั้งแต่เข้าวงการแรกๆทีมงานทุกคนคือเพื่อนครับการทำงานระหว่างบ้านโชคดีกับไผ่แดงเรื่องไหนยากกว่ากาันไผ่แดงครับถ้าพูดถึงไผ่แดงโลเคชั่นโหดมากการถ่ายทำก็โหดมากเพราะว่าต้องตากแดดตากลงพอมาเล่นเรื่องนี้สบายหน่อยครับ ตอนนี้ให้คำนิยามตัวเองว่าตอนนี้ยังอยากเรียกตัวเองว่านักแสดงอาชีพแต่อยากพิสูจน์ที่ผลงานครับอยากให้ผลงานออกมาและคนเห็นให้เกิดการยอมรับครับผมตั้งใจมากๆตั้งใจในทุกๆเรื่องเพราะว่าตั้งแต่ได้วิธีการทำงานใหม่มารู้สึกว่ามุมมองการแสดงเปลี่ยนไปครับการเตรียมตัวก่อนการถ่ายทำเป็นอะไรที่สนุกมากแล้วการถ่ายทำเป็นอะไรที่สนุกกว่าอยากให้ ได้มีการไปเรียน acting เพิ่มมาจะมีการเรียน acting เรื่อยๆครับที่นี่ work shop บ่อยมากจะ work shop ทุกๆเซีนคือต้องให้มั่นใจก่อนออกกองเป็นงานที่ละเอียดมากครับขอย้อนไปนิดนึงโน้ตเริ่มเข้าวงการบันเทิงยังไงทั่วไปเลยครับคือ modeling modeling ไป c a s ที่ที่หนึ่งแล้วก็ไม่รู้คือตอนนั้นเราเด็กมากอายุน่าจะประมาณสากัก20-21ครับไปแคสซึ่งเราไม่รู้ว่าเรื่องนั้นคือเรื่องไผ่แดงจากนั้นก็ได้ร่วมงานกับที่นี่มายาวมาก มาตอนนี้มีผลงานออกมาประมาณ5-6เรื่องครับการทางทวินเฟลมมี5เรื่องครับแล้วก็ยังมีส่วนที่ถ่ายทำไว้รอออนแอร์อีก2เรื่องครับเป็นยังไงบ้างการทำงานในวงการบันเทิงสนุกครับพื้นฐานของผมเป็นคนที่อายมากมันก็เหมือนกับการเอาชนะอะไรบางอย่างในตัวเราเองเหมือนกับการได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างข้ามกำแพงความกลัวพอได้ทำแล้วเราหลงรักในอาชีพนี้มาก พื้นฐานเราเป็นคนที่อายอะไรที่ทำให้เรากล้าเข้าไปที่โมเดลลิ่งและไปแคสงานตอนแรกเราแคสไปเรื่อยๆคือเป็นคนชอบดูหนังละครแล้วชอบวาดภาพตัวเองจะเป็นยังไงถ้าอยู่ในเหตุการณ์นั้นเหมือนที่คนชอบงานเบื้องหลังงานเบื้องหน้าครับบังเอิญว่าผมเรียนนิติศาสตร์แต่ชอบในด้านนี้ก็เลยสนใจและมีโอกาสได้มาแคสโฆษณาละครก็แคสมาเรื่อยๆ ซึ่งผมแคสมาเป็น100งานกว่าจะได้เรื่องแรกซึ่งรวมโฆษณาด้วยไปแคสทุกวันแคสเรื่อยๆคือห้องแคสห้องนั้นเราคิดว่าห้องเรียนเราไปฝึกไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับอะไรพวกนี้กว่าจะได้ก็ใช้เวลาเป็นปี2ปีก็เริ่มนิ่งขึ้นซึ่งการไปแคสแต่ละครั้งก็จะมีโมเดลลิ่งแนะนำไปให้ไปแคสตตรงนี้นะ แต่ตอนที่ไปแคสก็ต้องใช้เงินใช่ครับแต่อาจจะเป็นข้อดีของผมก็ได้ที่ผมไม่ค่อยมีอารมณ์ด้านลบเท่าไหร่เรามีหวังมันต้องได้อย่างน้อยเราก็มีการแสดงติดตัวเราไปจะมีเวลาที่เราจะลุยกับมันสัก2 3ปีก็โอเคและโชคดีที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสก็เลยมีโอกาสได้เล่นโชคดีมากๆครับเคยมีโอกาสมานั่งคิดย้อนกลับไปไหมว่าถ้าวันนั้นเราไม่เริ่มต้นก็คงไม่ได้มีวันนี้ คิดเสมอครับคิดขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมทํางานประจําและขอบคุณที่บ้านที่เข้าใจว่าลูกจะมาทางนี้ก็เลยซัพพอร์ตเต็มที่ขอบคุณมากๆแต่ว่าเราเรียนทางนิติศาสตร์มาที่บ้านเคยบอกไหมว่าให้เราไปเป็นทนายความหรือผู้พิพากษาดีกว่าไหมคือผมเป็นคนชอบงานเบื้องหลังชอบทีมงานแต่ที่บ้านให้เรียน